แค่นี้มึงออกไม่ได้ใครมันรู้ไป
คือบางทีก็พอแล้ว
แล้วผมต้องถอยเข้าบ้านล่ะผมจะถอยยังไงมันก็ต้องติดคันคุณอ่ะ
ออก เรื่องของมึงสิเรื่องของมึง
เอ้า
การจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นจนคนอื่นเข้าออกไม่ได้ เป็นความผิดลหุโทษ
รถเข้าออกในซอยอ่ะ
อ้าวก็มึงนั่นแหละฝีมือไม่มีขับออกไปมันก็ไปชน
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับมันเกี่ยวกับจิตสำนึกโธ่
เหตุการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยนะฮะก็คือเรื่องของการจอดรถนะฮะกีดขวางหน้าบ้านของคนอื่นเนี่ยทำให้มีปากเสียงมาก็มากแล้วนะฮะอย่างเหตุการณ์นี้นะครับก็คือมีป้าคนนึงเนี่ยไปจอดรถนะครับขวางทางเข้าออกหน้าบ้านของคนอื่นนะฮะหนำซ้ำเนี่ยป้านะฮะยังไปด่าคนอื่นอีกด้วยนะครับผม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หมู่บ้านประชานิเวศ 2 ระยะ 3 ซอย 22 นะครับปากเกร็ดนนทบุรี ซึ่งทางเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าว่า วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่จอดรถ แล้วรถที่จอดเป็นรถที่จอดตาย ไม่ได้มีการขยับใช้งาน ผมถามหน่อยว่าการที่มีรถจอดแล้วมีพื้นที่ในบ้านแต่ไม่เอาเข้าไปจอดเนี่ยมาจอดขวางหน้าบ้าน ผมพยายามด้วยเหตุและผลว่าเข้าออกลำบาก จะเข้าออกผมต้องมาถอยเลี้ยวถอยเลี้ยวหลายๆรอบไปทำไม ในเมื่อเป็นพื้นที่สาธารณะ เหตุตามคลิปครับ มีการด่าผมบุพการีครอบครัวของผม แล้วก็ยังด่าเรื่อยๆ ไม่หยุด ตอนนี้ทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูพื้นที่ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองชมคลิปดูสักนิดหนึ่งครับผม
ไม่ได้เกิด
แม่ไปด่าถึงพ่อแม่เขาซึ่งมันไม่เกี่ยวกันน่ะแม่
จริงอ่ะ
แล้วพ่อผมเกี่ยวอะไรฮะ
เกี่ยวสิ
ใช่แม่
แล้วคุณมาเนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ย
เกี่ยว
ขอร้องเถอะ
ฮะ
เกี่ยวที่ทิ้งมันเอาไว้ให้มารังควานกู
แม่สนุกโอ้โห ไม่ใช่อย่างนั้นแม่
นะ
แล้วคุณมาจอดรถขวางเนี่ย
วางอะไรมึงก็ออกมาสิออก
แล้วมันเป็นพื้นที่คุณจอดตายอ่ะคุณจอดคุณไม่ได้ขยับมาคุณไม่ได้ใช้
แล้วมึง
แม่
อ่ะ
มึงลองขับออกมาสิเดี๋ยวให้ตำรวจมาดูซิว่าขับได้ไหมไอ้ห่าจะมากลับอะไร
คือเขา
เว้ย
แล้วเดี๋ยวรถเขามาเนี่ยรถเขา
มึงไม่ต้องมาห่วง มึงห่วงรถมึงเถอะไอ้1585เนี่ย
ไม่ใช่คือคนเขาตีวงเวลาตีวงออกมา
มันก็ต้องขยับมันก็ขยับหน้าขยับหลัง
แล้วทีนี้ ฟังสิแล้วทีนี้เรามาจอดฝั่งนี้ทำไมก็ไม่ได้เหรอ
ได้ถ้ามันนิสัยดีได้ให้
แม่มันไม่มีอะไรคือแต่แม่ก็ไปพูดถ้า
นี่นะครับนะ
แม่เป็นอย่างนี้หนูก็โมโห
ที่จริงก็กูว่ามันตรงนี้แล้วแต่มันกวนส้นตีนถึงไม่ยอม
พื้นที่ในซอยนะครับนะ ผมต้อง
แม่ถ้าแม่เป็นอย่างนี้หนูก็โมโหแม่ที่แม่
มา เสียเวลากับการที่ว่า
ถึงเรื่อง
จะออกจากบ้าน
แบบไม่คนละเรื่องกับเรื่องจอดรถ
เกือบ 10 นาทีได้
ไม่ใช่
นะครับนะ
ถ้ามันพูดจาดีๆมันถือว่ามันมีล็อกมันถือว่ามันนั่นทุเรศ
กับการที่ว่ารถคันนี้ จอดตาย นะครับนะไม่ยอมขยับคือ
นะ
ก็ตูในซอยเข้าใจได้ว่าแต่ละคันเนี่ยคือรถเขาจอดหน้าบ้านแต่ว่าเขามีการใช้งานนะครับ เขาไม่ได้จอดขวางจอดตายอะไรอย่างนี้นะครับ
อย่าโม้เลยเว้ย
แล้วก็
เวน โอ้ไอเด็ก
มา
ฟันน้ำนมยัง
นั่งด่าผมนะครับนะแล้วก็ บอกว่าผม เห็นแก่ตัว
พูดคำเดียวมันก็พูดได้
นะครับนะ ครับแล้วก็ตอนนี้ก็นั่งด่าพ่อแม่ผม นะครับ
ก็ใช่สิมันไม่ใช่เด็กเหมือนเมื่อก่อน
แล้วก็มาแตะเนื้อต้องตัวผม นะครับ
มันก็กระหลงกระหลงกระหลงโถ
แม่ถามจริงแม่รักของขึ้นมาหนูต้นทำมา
ครับตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะครับก็เรียกสายตรวจแล้วแจ้ง
พ่อมันพูดจาไม่ถูกพ่อมันพูด
ถ้าเมื่อกี้
191ไปแล้วว่า
มาพูดคำหยาบก่อน
ร
มันจะด่าเราไอ้เหี้ยมันจะด่า
ถมาขวางทางเข้าออกนะครับ
มันด่าก่อน
ผมยังไม่ได้พูดคำหยาบอะไรเลยคุณน่ะด่าผมเอง
ไม่ต้องเสนอพ่อมึงด่ามาแล้ว
คุณด่าพ่อแม่ผมแล้วพ่อแม่ผมเกี่ยวอะไรผมถามหน่อย
เดียว ทิ้งมึงไว้ให้ละลานกู
ละลานอะไรของคุณมันเป็นพื้นที่ซอยดูสิรถมันเข้าออกอ่ะ
มึงแหกปากด่ามึงสิไง
คุณน่ะด่าผมก่อน
ไม่ต้องมึงก็ด่ากูมัน
คุณถามลูกคุณดีกว่าคุณถามลูกคุณว่าคุณด่าผมหรือเปล่า
ไม่ต้องมึงก็ด่ากูแค่นี้มึงออกไม่ได้ใครมันรู้ไป
แล้วผมต้องถอยเข้าบ้านล่ะผมจะถอยยังไงมันก็ต้องติดคันคุณอ่ะ
อ๋อ เรื่องของมึงสิเรื่องของมึง
เอ้า มันเป็นพื้นที่สาธารณะ รถเข้าออกในซอยอ่ะ
อ้าวก็มึงนั่นแหละฝีมือไม่มีข่าวออกไปมันก็ไปชน
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับมันเกี่ยวกับจิตสำนึกโธ
ไม่เหลือ่ มันเกี่ยวกับสันดาน
สันดานคุณนะสิ
สันดานมึงเนี่ยมึงก็ทะเลาะต่อเถียงกันยังไงมึงก็ต้องปรับเท่ากัน
ลุงเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผมรู้แล้วไม่เดี๋ยวเวลา
การทะเลาะ มันก็ทะเลาะเบาะแว้งมึงก็โดนเท่ากันนั่นแหละ เดี๋ยวกูจะดูที่ว่าตำรวจจะให้เป็นโดน
ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ผมก็
มึงก็ด่ากูก็ด่า โอ้มึงเรียกตำรวจมาก็ดีแล้วล่ะมึงก็โดนด้วยทะเลาะวิวาทขั้นต่ำก็5,000เองมึงมีเงิน
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับเห็นกันได้บ่อยมากเลยนะครับในสังคมประเทศไทยนะฮะซึ่งยังแก้ไขกันไม่ได้สักทีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมล่ะครับเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะแก้ไขยังไงฮะแล้วสามารถนำข้อกฎหมายเนี่ยมาใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองไปฟังความเห็นจากทนายเดชากิติวิทยานันท์กันครับ
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ เมื่อเช้าดูข่าวนะครับมีมนุษย์ป้าคนหนึ่งเอารถไปจอดขวางหน้าบ้านเขา นะครับในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งปรากฏเจ้าของบ้านเขาจะออกก็ไม่ยอมถอยรถ นะครับเกิดอาการโต้เถียงมนุษย์ป้าก็เลยด่าเจ้าของบ้าน ทั้งๆที่ตัวเองต้องมีสำนึกนะครับว่าการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นจนคนอื่นเข้าออกไม่ได้ เป็นความผิดลหุโทษ นะครับนะที่ผ่านมาศาลฎีกาก็เคย ตัดสินไว้แล้วนะครับการเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นเนี่ย นะครับถือว่าเป็นการข่มเหงรังแกผู้อื่นมีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนและก็มีโทษปรับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับ นะ ถึงแม้ว่าถนนในหมู่บ้านจะเป็นถนนส่วนกลางก็ตามแต่การใช้สิทธิ์ต้องกระทำการโดยสุจริตควรจะจอดหน้าบ้านตัวเอง ถ้าจอด หน้าบ้านคนอื่นก็ต้องขออนุญาต นะครับแล้วก็ต้องใส่เกียร์ว่างไว้ให้เขาถอยได้นะครับและเมื่อเขา เรียกให้ถอยรถก็ต้องถอยนะครับ นะอย่าไปต่อว่าต่อขานเจ้าของบ้านเพราะเราเป็นฝ่ายผิด นะครับการใช้สิทธิ์อย่าใช้สิทธิ์เกินส่วนนะครับฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ